สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะ แถวแถวเชิงสะพานซังฮี้แล้วก็มาถนนสุโขทัยนะครับ จะไปสิ้นสุดตรงนั้น เชิงสะพาน ซังฮี้ก็มาด้านฝั่งธนก่อนนะครับ นี่เริ่มสตาร์ทมานะครับ ในเรื่องของตึกแถวและว่าอาคารพาณิชย์ก็ ค่อนข้างที่จะในเมื่อที่ผ่านมาก็มีเปิดบ้างเล็กน้อยนะฮะนิดๆหน่อยๆคือแทบจะไม่มีร้านรวงที่เปิด หรือบริษัทห้างร้านเปิดเลยก็ ขึ้นบนสะพานซังฮี้แต่ฝั่งขวายังมีอยู่นะฮะฝั่งขวารู้สึกว่าจะเป็นในแนวตลาด แต่ว่าโอเคที่ผ่านมา มาดูฝั่งทางด้านซ้ายเมื่อสักครู่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับ ต่างจากฝั่งขวามือนะครับ ค่อนข้างจะคึกคักเพราะว่ามีแนวตลาดสด ตลาดด้วยนะครับ ฝั่งขวามือ แต่ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาขึ้นสะพานซังฮี้หรือว่าสะพานกรุงธนจุดตรงนี้จะตรงไม่ได้นะครับเป็นวันเว เนี่ยฮะตรงนี้ก็ขวามือก็จะเป็นแนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ซึ่งแอดมินเคยมาทันนะว่า แต่ก่อนนี่ก็จะเป็นร้านค้าบริษัทห้างร้านค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะเนี่ยถ้าตรงไปเนี่ยจนถึงถนนสามเสนเนี่ยตรงนั้นเป็นแนวตึกแถวฝั่งขวามืออาคารพาณิชย์แต่ตรงหลังๆมาก็เงียบเหงานะครับ อันนี้เลี้ยวทางด้านมาซ้ายมือนี่จะเป็นถนนขาว ช่วงนี้จะเป็นแนวของหน่วยงานราชการนะครับ คือโรงพยาบาลวชิระแล้วก็ มหาวิทยาลัย นวมินทร์นะครับแต่แล้วก็จะมีคือเป็นเรื่องราวหรือว่าหน่วยงานทางราชการ ล้วนๆนะครับ ก็จะมีคอนโดบ้างนะมี อพาร์ตเมนต์บ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่า สรุป ในถนนตรงนี้จากตั้งแต่เลี้ยวมาก็จะเป็น ในเรื่องของ หน่วยงานราชการกันเยอะนะครับสำหรับถนนขาวก็ตรงมาเรื่อยๆ ตรงนี้แอดมินก็จะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นแนวชุมชนนะครับตรงนั้น แต่ว่าแอดมินไม่ได้เข้าไปในชุมชน ก็จะเลี้ยวไปทางด้านขวาสำหรับด้านหน้าก็เป็นวัง สุโขทัยนะครับ ตรงนี้หลังจากเลี้ยวขวาเนี่ย ฮะ แนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แบบ สมัยก่อนๆดั้งเดิมเนี่ยก็เจอแต่ว่าปิดหมดเลยนะครับ ไม่มีร้านหรือบริษัทเปิด ตรงนี้ ก่อนหน้านั้นแอดมินก็มาทันนะครับ แถวนี้ก็เปิดกันเต็มทุกห้องแหละนะครับ หลายๆ ปีที่ผ่านมาแหละ พอมาช่วงนี้ก็เหมือนว่าจะปิดกันหมดนะครับ ตรงนี้ จะเรียกว่าหมดก็ได้นะฮะหรือไม่ก็อาจจะมี บางตึกที่เป็นทำให้เช่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะต่อด้วยโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ ก็ ตรงมาเรื่อยๆบนถนนสุโขทัยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็แยกวชิระ ก็ ตรงบริเวณถนนสามเสนตรงใต้ดินนี้เขาเจาะอุโมงค์เป็นทางรถไฟสายสีม่วงใต้นี้น่าจะตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เรียบร้อยนี่โอ้โหรถติดมโหฬารเลยแหละ หลังจากนั้นก็มา เข้าสู่เหมือนเดิมนะครับก็คือถนนสุโขทัย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นแนว หน่วยงานราชการกันซะเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีตึกแถวเท่าไหร่ ก็จะมีก็ช่วงปลายๆ ที่จะปิดคลิปเดี๋ยวก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เพราะว่า ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างใน บริเวณถนน สุโขทัยถนนสุโขทัยมี คอนโดหรูหราอยู่นะครับ ชื่อคอนโดสุโขทัยอยู่ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือนะฮะก็หลายตึกหลายอาคารอยู่เหมือนกันนะแอดมินเคยมาพบลูกค้า ซึ่งตรงนี้ ก็โอเคแหละนะครับ เหมือนว่าจะหรูหรา เลยทีเดียวแหละนะครับสำหรับคอนโดสุโขทัยแต่ว่าตรงนี้ไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ต้องไปเข้าซอยอีกนิดนึงเนี่ยตรงนี้ โอเคครับเรือดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมแหละนะครับสองฝากฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือหรือขวามือก็ เป็นในแนวหน่วยงานราชการนะครับ ไม่ค่อยเห็นตึกแถว หรือว่าอาคารพาณิชย์ในช่วงนี้ ก็จะปีรู้สึกจะผ่านๆเนี่ย แถวๆนี้ก็คือ เห็นแวบๆนะครับ มีป้ายมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ มหาลัยสวนดุสิตแล้วก็ โรงเรียน อะไรสักอย่างหนึ่งฝั่งทางด้านขวามือเนี่ย ก็จะเป็นโรงเรียนเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงนะครับ โอเค วชิรวุฒิหรืออะไรนี่แหละโอเค ถ้าหากว่า จำผิดจำถูก ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้รถติดนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ย คือถ้าตรงไปมันก็จะไปเลี้ยวเข้าไปทางอนุสาวรีย์นะฮะตรงนี้ก็เลย ถ้าหากว่าในแถบนั้นเนี่ย คนก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะรถราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ก็ดูกันมาเรื่อยๆ ยัง อยู่บนถนน สุโขทัยนะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่พบนะครับ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เพราะว่า ก็อย่างที่เกริ่นแหละนะว่ามันเป็นในเรื่องราวของหน่วยงานราชการกันซะส่วนใหญ่นี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์นะฮะซึ่งจะเป็น แหล่งค้าขายหรือบริษัทห้างร้านเก่าแก่นะฮะตรงนี้เขาก็ยัง มีเปิดบ้างปิดบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หนีกันอะไร ไม่ได้หนีกันกับที่อื่นๆนะก็คือ ก็ปิดกันซะส่วนใหญ่แล้วแต่ว่าตรงนี้เขาจะกลายเป็นที่พักนะครับ เป็นบ้านเป็น หมู่บ้านที่เขาจะใช้สำหรับอาศัยด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ทำมาค้าขายอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ แต่ในเรื่องของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยแอดมินเคยผ่านเดินผ่านตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะ ปิดกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละนะครับ ตรงนี้เนี่ย น้อยลงน้อยลงนะครับ ในเรื่องตึกแถวก็อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยแทนแหละ นะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้แอดมินจะสิ้นสุดตรงถนนสวรรคโลกนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ถึงมาดูแนวตึกแถวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาก็ นิดหน่อยนะครับ ก็คือเปิดนะไม่ค่อย เห็นกันเท่าไหร่แต่ปิดนี่ ไม่ว่าจะดูฝั่งซ้ายมือหรือขวามือก็ปิดกันเยอะ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ เริ่มเชิงสะพานซังฮี้หรือว่าสะพานกรุงธน วิ่งบนถนนสุโขทัยสิ้นสุดสวรรคโลกขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ